สวัสดีครับ มาพบกับช่องเบิร์ดห้านัดเลยครับเบิร์ด Channel <laughs> ผมตั้งขึ้นมาเองช่องเนี้ย ชื่อเนี่ยเบิร์ดห้านัดเนี่ยผมว่าผมชอบลูกซองห้านัดไงเลยตั้งมาเล่นให้เรียกกันง่ายๆ โอเคครับ จะมาแนะนำกระสุนลูกเก้า เก้ามมเก้ามิลลิเมตร ครั้งที่แล้วแนะนำไปไม่ครบนะครับผม ขาดไปตัวสองตัวสามตัว ครั้งนี้ผมจะมาเพิ่มมาอีก สองสามลูก จะแนะนำให้ให้ดูนะครับของเรามีอะไรบ้าง อันนี้คือลูกจริง ลูกจริงก็แนะนำไปแล้วไม่มีอะไรมากมาย ก็ข้างในเป็นตะกั่ว ข้างนอกเป็นทองแดงเคลือบที่นิยมใช้กันมากแพร่หลาย นี่ครับ ต่อไปเลย ลูกปลายนี่ครับผม ลูกปลาย ลูกละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เนี่ยน่าจะมีร้อยเม็ดข้างในฮะ หัวนี่เป็นพลาสติกนะครับผม พลาสติก แต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะ อลูมิเนียมไม่ไม่เหมือนกับทองเหลืองอย่างนี้ครับผม นี่เอาไว้ใช้งานยังไง ก็น่าจะเอาไว้พวกยิง ยิงงูยิงอะไรแบบเนี้ยครับ ลูกปลายพุนดีจังไงเนี่ยร้อยเมตร เคยเห็นกันไหมครับ ลูกปลายไม่ใช่มีแต่ลูกเพียงลูกซองนะฮะ อันนี้พัฒนาแล้ว ลูกเก้าก็ออกมาเหมือนกัน แพงมากครับผม ไม่อยากยิงเล่นลูกร้อยแปดสิบบาท สิบลูกก็เกือบสองพันแล้วฮะ นี่ครับลูกปลาย ต่อไปข้ามไปเลยครับ ลูกซ้อมไม่ไม่ต้องดูกันแล้ว ลูกซ้อม อ่า ลูกซ้อมใส่แมกกาซีนละต่อไปลูกนี้ ลูกไฮด้าครับผม ไฮด้าลูกละร้อยหกสิบบาท เป็นลูกนอกเหมือนกันฮะ เนี่ย ไฮด้า นี่ลูกนอกลูกไทยผมไม่แน่ใจนะ โอเค เป็นยิงเนี่ย เหมือนกับหัวระเบิดอะแต่ว่าคุณภาพมันอาจจะคมกว่านะฮะ เข้าเข้ารูเท่านี้แหละที่ศึกษามา แต่ออกนี่บานมาก เพราะว่าจะมีเข็มข้างในด้วยลักษณะนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับหัวระเบิดใช่ไหมจะเป็นนี้ ซ้ายมือผมเนี่ย เนี่ยซ้ายมือผมเนี่ย ลูกสามสิบแปดบาทนะฮะ แต่ทำไมลูกไฮด้านี่ อุ้ย โทษทีครับผม แพงกว่าลูกร้อยหกสิบ เปรียบเทียบกันใกล้ๆเลย นี่ครับขอโทษที นี่ฮะ แตกต่างกันนะครับผม เข้ารูนิดเดียวแต่ออก ออกใหญ่มากนะครับพวกนี้ อันนี้หัวระเบิด อันนี้หัวไฮด้า อ่า ต่อไปคือลูกซ้อม ลูกซ้อมก็เหมือนกันครับผม ไม่ต้องแนะนำอะไรมาก แต่ยิงตายเหมือนกันนะ <laughs> หัวตะกั่วอันนี้ตะกั่วทำสีดำ โอเคครับ พอแนะนำพอสังเขป แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ ผิดถูกนะขออภัยด้วย แนะนำกันมาเข้ามาได้ สวัสดีครับผม